สวัสดีค่ะกลับพบกับครูเนยครูเกะอีกแล้วในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเกดนำเสนอตอน การละลายของน้ำตาลค่ะคุณเนย โอ้โห แค่การละลายของน้ำตาลทำไมอุปกรณ์เยอะขนาดนี้คะคุณเนย
การละลายของน้ำตาลนะคะ มีอุปกรณ์ต่างๆมากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณเนยจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนค่ะ โดยอุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ก็คือน้ำตาลก้อนนั่นเองค่ะ ลักษณะของน้ำตาลก้อนนะคะ จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ
โอ้โห อุ๊ย ไม่ได้มีแค่น้ำตาลค่ะ มีอีกค่ะคุณเนย
ชิ้นที่สองนะคะก็คือสีผสมอาหารค่ะ
โอ้โห และชิ้นต่อไปนะคะ หลอดหยดค่ะคุณเนย แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะคะสำหรับใช้ในการผสมสีค่ะ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์เป็นภาชนะที่ใช้ในการทดลองด้วยนะคะ โอ้ยพร้อมหรือยังคะคุณเนย
เด็กๆพร้อมหรือยังคะงั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เราจะทำการผสมสีผสมอาหารสีเขียวนะคะตัดก่อนใส่ลงไป โอเค คนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะ สีผสมอาหารสีที่สองนะคะ ก็คือสีส้มแดงนั่นเองค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะตัดก่อนนะคะ ก็ใส่ลงไป โอเคค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็สีที่สามนะคะ ก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราตัดก่อนนะคะ จึ๊บ แล้วก็ใส่ลงไป เหลืองจริงหรือเปล่า สีเหลืองจริงๆด้วย ก็คนให้เข้ากันค่ะ เราได้สีทั้งหมด3สีแล้วนะคะ นี่ก็สีเขียวถูกต้อง ต่อไปนะคะ เราจะนำน้ำตาลก้อนแบบนี้นะคะ ลักษณะที่คุณเนยบอกนะคะ เป็นสีขาวก้อนๆแบบนี้นะคะ มาวางลงบนทิชชู่นะคะ โดยวางเรียงให้ห่างๆกันค่ะ แล้วเราก็นำสีผสมอาหารสีที่1นะคะ ก็คือสีเขียวเนี่ยหยดลงไปบนน้ำตาลก้อนแรกค่ะ หยดไม่ต้องเยอะนะคะ ค่อยๆหยดลงไป น้ำตาลก้อนที่2สีเหลืองนะคะ ให้สีเหลืองหยดลงไป หยดไม่ต้องเยอะมากนะคะ ให้มันพอมีสีติดที่น้ำตาลนะ แล้วก็ก้อนที่3ก็คือสีแดงค่ะ ค่อยๆหยดลงไป ส้มแดงเนาะจากนั้นนะคะ ให้เราหยิบน้ำตาลเบาๆ แล้วเอาไปวางลงในน้ำค่ะ วางให้ห่างๆกันนะคะ และสีเหลืองสีสุดท้ายค่ะ ตอนนี้ในจานทดลองของเรานะคะ จะมีสีผสมอาหารและน้ำตาลก้อนที่ผสมสีเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตว่าน้ำตาลก้อนที่ผสมสีแล้วจะค่อยๆละลายสีออกมาค่ะ ว้าว สีส้มละลายเยอะที่สุดเลยตอนนี้ เราจะสังเกตว่าน้ำตาลเนี่ยค่อยๆละลายไปกับน้ำนะคะ โดยสีที่เกาะอยู่ในน้ำตาลเนี่ยก็จะละลายออกมา
เป็นไงบ้างคะ ได้ทำการทดลองกับคุณเนยแล้วผลออกมาเป็นยังไงบ้างนะ
จากการทดลองนะคะเด็กๆจะสังเกตว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะคะน้ำตาลก้อนที่เราใส่ลงไปเนี่ยจะเกิดการละลายกลายเป็นน้ำค่ะซึ่งสาเหตุนะคะเกิดมาจากในน้ำตาลก้อนนะคะมีอากาศอยู่และเมื่อเราหยดน้ำลงไปนะคะน้ำก็จะเข้าไปแทนที่อากาศในน้ำตาลค่ะจึงทำให้น้ำตาลเนี่ยเกิดการละลายจากของแข็งกลายเป็นของเหลวค่ะ
โอ้โห และเมื่อน้ำตาลละลายนะคะ น้ำตาลที่ละลายออกมานะคะ ก็จะมีแรงหนืดค่ะทำให้สีแต่ละสีเวลาไหลออกมานะคะ ก็จะไม่ผสมกันค่ะคุณเนยมันจะชนกันค่ะ
เด็กๆคงได้เห็นการทดลองการละลายของน้ำตาลในวันนี้ของคุณเนยครูเกตแล้วนะคะยังไงคุณเนยนะคะฝากเด็กๆเนี่ยถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอการทดลองมาฝากคุณเนยได้ดูกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ครูเกดกับคุณเนยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ